สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกตะไคร้นะคะ ตัดมากินค่ะ พอเอาใส่ถุงไว้กินไม่หมด น้องก็งอกรากงอกต้นแล้วนะคะ เอามาปลูกในกระถางค่ะเพื่อนๆ ดู รากยาว ไม่ได้แช่น้ำนะคะเพื่อนๆ แค่เอาใส่ไว้ในถุงค่ะ ก็งอกรากได้ แตกใบได้เลยค่ะ ปลูกในกระถางค่ะเพื่อนๆ หน้าฝนแล้ว ต้องตัดออก ตัดตรงนี้ทิ้งไปค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าน้องออกราก แตกยอดเรียบร้อยแล้ว ตัดต้นทิ้งไปเลยค่ะ ออกใบข้างบนแต่ไม่เอานะคะเพื่อนๆ เอาแค่นี้พอค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะตะไคร้ เป็นสมุนไพรค่ะเพื่อนๆ ชอบเอามาต้มน้ำค่ะ ต้มน้ำแล้ว ดื่ม ใส่ใบเตยด้วยก็ดีนะคะเพื่อนๆ ทั้งร้อนทั้งเย็นค่ะ ออกรากเยอะมากเลย ปลูกตะไคร้นะคะเพื่อนๆ ปลูกตะไคร้ในกระถางค่ะ ยังไม่ทันปลูกก็งอกแล้ว ทำยังไงดีล่ะทีนี้ ต้นเขางอกทางนี้แล้วนี่ เอียงเอียงก็ได้เนาะ เดี๋ยวเขาก็กลับด้านเอง ประมาณนี้ งอกแบบเอียงเอียงไปแล้วอ่ะ แต่อันนี้ตรง มีเสียงเพลงด้วยค่ะเพื่อนๆ พอดีใกล้ๆเขามีงานบวช เสียงเพลงดังกว่า <laughs> กว่าคนถ่ายคลิปอีกค่ะเพื่อนๆ นี่ก็มีเอา กระถางเดียวใส่ไปห้าต้นเลยค่ะเพื่อนๆ เสียงฟ้าร้องด้วยค่ะเพื่อนๆ ฟ้าร้องดังมากเลย ฝนจะตกอีกแล้วค่ะ ฝนดีจริงๆระยองนี่ บ้านใครอยากได้ฝนมาเอานะคะที่ระยอง ฝนดีจริงๆ โอเค ได้แล้ว กำลังจะตกอีกแล้วนะคะเพื่อนๆฝนนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ